วิเคราะห์บอลหนึ่งนาทีกับจีจี้ขยี้บอลประจำวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับค่ำคืนนี้ไปกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันค่ะ เชลซีพบกับลิเวอร์พูล ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของเชลซีชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ฟอร์มการเล่นของเชลซีนั้น นัดนี้อาจจะต้องเพิ่มความเข้มข้นขึ้นให้มากกว่าเดิม เพราะยังมีสิทธิ์ลุ้นแชมป์อื่นอยู่ ยิ่งเจอกับลิเวอร์พูลแล้วเชลซีต้องห้ามประมาทเลยทีเดียว คาดว่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยมีนิโคลัสแจ็กสันเป็นกองหน้า และมีโคลพาลเมอร์เป็นแดนกลาง ผลงานล่าสุดบุกเอาชนะเยอร์กาเดน สี่หนึ่ง ในศึกยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกในสัปดาห์ที่ผ่านมา ส่วนทางด้านลิเวอร์พูล ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง ดูแล้วลิเวอร์พูลก็คงมาเล่นให้ครบแมตช์เพื่อรอรับถ้วยแชมป์เท่านั้น ฟอร์มการเล่นลิเวอร์พูลก็ยังคงเหนียวแน่นแข็งแกร่งเหมือนเช่นเคย คาดว่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยมีอีดิโกโซตาเป็นกองหน้า โมฮัมเหม็ด ตาร่า เคอร์ติส โจน กับหลุยส์ ดิอาร์ตเป็นกองกลางประสาน ผลงานนัดล่าสุดเพิ่งชนะสเปอร์มาได้ ห้าหนึ่ง เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ผลงาน head to head ของทั้งสองทีม ห้า นัดหลังสุดลิเวอร์พูลชนะไป สอง เสมอ สาม จี้เลยเทใจไปทางเชลซีมากกว่าค่ะ เพราะเล่นในบ้านด้วยน่าจะสามารถเก็บชัยชนะไปได้อย่างแน่นอนค่ะ เชลซีจัดให้ สองหนึ่ง แน่นอนค่ะ